พระทีปังกรพุทธเจ้าเสด็จมา เมื่อสถานที่ตรงนั้นยังตกแต่งไม่เสร็จ ตอนที่เหล่าเทวดาบูชาอยู่ด้วยของหอมและดอกไม้ทิพย์ เครื่องดนตรีทิพย์สังคีตทิพย์บรรเลงเป็นไปอยู่ เหล่ามนุษย์บูชาอยู่ด้วยของหอมดอกไม้เป็นต้น และเครื่องดนตรี พระทีปังกรทศพลมีพระขีณาสพผู้ได้อภิญญาหกมีอานุภาพมาก 400,000 รูปแวดล้อมทรงเสด็จเยื้องกรายบนพื้นมโนศิลาด้วยพระพุทธลีลาอันไม่สามารถจะหาอุปมาเปรียบเทียบได้ เสด็จดำเนินสู่ทางที่ตกแต่งประดับประดาแล้วนั้นประดุจราชสีห์ ท่านสุเมธดาบสลืมตาขึ้นมองดูพระกายของพระทศพล ผู้เสด็จดำเนินมาตามทางที่ตกแต่งแล้วซึ่งถึงความเลิศด้วยพระรูปโฉมประดับด้วยพระมหาปุริสลักษณะ32ประการ ฉาบด้วยพระอนุพยัญชนะ80ประการ ล้อมด้วยแสงสว่างหนึ่งวา เปล่งพระพุทธรัศมีหนาทึบหกสีออกมา ดูประหนึ่งสายฟ้าหลายสายบนพื้นท้องฟ้าที่มีสีดุจแก้วมณี ฉายแสงแปรปราบอยู่ไปมาและเป็นคู่คู่กัน ท่านจึงคิดว่า วันนี้เราควรกระทำการบริจาคชีวิตแด่พระทศพล ขอพระผู้มีพระภาคอย่าได้ทรงเหยียบที่ตมเลย แต่จงทรงเหยียบหลังของเราเสด็จไป พร้อมกับพระขีณาสพ400,000 รูป เหมือนทรงเหยียบสะพานแก้วมณีเถิด การที่พระองค์ทรงกระทำเช่นนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เราตลอดกาลนาน แล้วจึงแก้ผมออก ลาดหนังเสือ ชฎาและจีวรเปลือกไม้วางลงบนตมซึ่งมีสีดำ นอนลงด้านบนตมเหมือนสะพานแผ่นแก้วมณี เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า พวกมนุษย์เหล่านั้นถูกเราถามแล้วตอบว่า พระทีปังกรพุทธเจ้าผู้ยอดเยี่ยมผู้ทรงชนะมารห้าผู้เป็นโลกนายกเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก พวกเราแผ้วถางหนทางเพื่อพระองค์ ปีติเกิดขึ้นแล้วแก่เราทันทีเพราะได้ฟังคำว่าพุทโธ เราเมื่อกล่าวอยู่ว่าพุทโธพุทโธก็รู้สึกโสมนัส เรายืนอยู่ในที่นั้นยินดีมีใจปลาบปลื้มปีติคิดว่า เราจะปลูกพืชคือกุศลทั้งหลายไว้ในบุญญาเขตคือพระทีปังกรพุทธเจ้าพระองค์นี้ ขอขณะอย่าได้ล่วงเลยเราไปเลย จึงกล่าวว่า ถ้าพวกท่านจะตกแต่งทางเพื่อพระพุทธเจ้าก็จงให้สถานที่แห่งหนึ่งแก่ข้าพเจ้า แม้ข้าพเจ้าก็จะตกแต่งทาง พวกเขาได้ให้สถานที่แก่เราเพื่อจะแผ้วถางทาง เราคิดอยู่ว่า พุทโธพุทโธไปพลางแผ้วถางทางไปไปพลาง เมื่อสถานที่ของเรายังทำไม่เสร็จ พระชินเจ้ามหามุนีทีปังกร พร้อมด้วยพระขีณาสพ400,000 รูป ล้วนได้อภิญญาหก ผู้คงที่ปราศจากมลทินเสด็จดำเนินมาทางนั้น การรับเสด็จก็ดำเนินไป กลองมากมายบรรเลงขึ้น เหล่ามนุษย์และเทวดาต่างร่าเริงเบิกบานพากันแซ่ซ่องสาธุการ เหล่าเทวดาเห็นพวกมนุษย์และแม้เหล่ามนุษย์ก็เห็นเทวดา แม้เทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวกนั้นต่างประนมอัญชลีไว้เหนือศีรษะเดินตามพระตถาคตเจ้าไป พวกเทวดาก็บรรเลงดนตรีทิพย์ พวกมนุษย์ก็บรรเลงดนตรีมนุษย์เทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวกนั้นก็บรรเลงตามเสด็จพระตถาคตเจ้าไป เหล่าเทวดาที่เหาะมาทางอากาศก็โปรยดอกมณฑารพ ดอกปทุม ดอกปริชัตตกะอันเป็นทิพย์ จุนแห่งจันทร์และคอหอมที่เลิศอันเป็นทิพย์ไปทั่วทุกทิศ เหล่ามนุษย์ที่ไปบนแผ่นดินก็ชูดอกจำปาดอกสนดอกกระทุ่มดอกกากระทิงดอกบุญนาคและดอกเกตไปทั่วทุกทิศ เราสยายผมที่เกลียวไว้ออกปูลาดผ้าเปลือกไม้และหนังเสือลงบนตม ในสถานที่ที่เขาให้เราตกแต่งนั้นแล้วนอนคว่ำหน้า เราคิดว่า ขอพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าพระขีณาสพผู้เป็นศิษย์จงเหยียบเราเสด็จไป อย่าได้เหยียบโคลนตมเลย การที่พระองค์ไม่ทรงเหยียบโคลนตมนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เรา